สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันนะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะอ่าเหมือนเดิมค่ะ สัปดาห์นี้ยังเป็นสระอินะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาอ่านออกเสียงนะคะ อักษรนะ ทุกอักษรนะคะ ไม่ว่าจะมันจะเป็นอักษรที่ครูนุ่นแยกออกมานะคะ อักษรจากอักษรกลางสูงต่ำนะ วันนี้เราจะคละกันนะคะ เราจะมาฝึกอ่านอักษรก่อนที่เราจะไปอ่านคำนะคะ โอเคไหมคะอ่าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ จอ กอ ดอ ขอ ถอ ถอ คอ คอ ผอ สอ วอ ยอ รอ นอ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทันไหมคะ อ่า เดี๋ยวเรามาอ่านกันอีกหนึ่งรอบค่ะ นอ รอ ยอ วอ สอ ผอ คอ คอ ถอ ถอ ขอ ดอ กอ จอ อ่า มาดูนะคะ เป็นยังไงคะ เด็กๆพอจะทำได้ใช่ไหมคะ อ่านออกเสียงได้ไหมคะ ตัวไหนที่ยังอ่านไม่ได้ ไม่เชิงกับว่าไม่ได้นะ ตัวไหนที่หนูยังยังเสียงยังไม่ถูกต้องนะคะ ให้หนูฝึกอ่านกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะ โรงเรียนจะเปิดแล้วนะคะ เราจะได้เจอกันในอาทิตย์หน้าแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะอ่าคุณนุ่นพร้อมแล้วนะ คุณนุ่นดีใจมากเลยที่เราจะได้เจอกันที่โรงเรียนนะคะอ่าคุณนุ่นก็หวังว่าเด็กๆมีความพร้อมเหมือนกันทุกคนนะอ่าดูนะคะ วันนี้นะ ก่อนอื่นที่เราจะมาทำแบบฝึกหัด เด็กๆคะ เรามาฝึกอ่านเสียงสระกันนะคะ สระอะไรนะ สระอิค่ะ เราจะฝึกอ่านสะกดคำที่มีสระอิกันนะคะ คุณนุ่นตื่นเต้น คุณนุ่นดีใจที่โรงเรียนจะเปิดแล้ว อ่า ถ้าพร้อมแล้ว เรามาฝึกอ่านกันเลยค่ะ ทบทวนสระอิกันค่ะ มอ อิ มิ มิ ฮอ อิ ฮิ ฮิ ทอ อิ ทิ ทิ กอ อิ กิ กิ สอ อิ สิ สิ ลอ อิ ลิ ลิ พอ อิ พิ พิ งอ อิ งิ งิ ยอ อิ ยิ ยิ ขอ อิ ขิ ขิ ถอ อิ ถิ ถิ ทอ อิ ทิ ทิ กอ รอ อิ กริ กริ ปอ รอ อิ ปริ ปริ หอ นอ อิ นิ นิ หอ ลอ อิ ลิ ลิ หอ ยอ อิ ยิ ยิ สระอิจบแล้วจ้า อ่ะหลังจากที่เราได้ฝึกอ่านสะกดคำกันไปแล้วนะคะเด็กๆคะ วันนี้ค่ะแบบฝึกหัดนะคะอ่าตะกี้เด็กๆก็อาจจะเห็นไปบ้างแล้วเด็กๆคะ วันนี้นะครูนุ่นจะให้เด็กๆนะคะฝึกคัดคำนะคะ นี่มีรูปภาพประกอบให้เราดูด้วย นะคะ ที่เด็กๆจะต้องทำคือคัดนะแล้วก็เขียนเองด้วยนะคะ เรามาอ่านพร้อมกันนะครูนุ่นจะสอนอ่านก่อนนะคะ อ่า เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรอ่ะทำอะไรนะคะ เขากำลังคิดใช่ไหมคะคำว่าคิดก็คือคออีดอ คิด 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 อ่าแล้วเราก็จะเขียนคำว่าคิดลงไปนะคะ อ่า ให้เขียนคอควายสระอิแล้วตามด้วยดอเด็กนะคะ ทั้งสามบรรทัดเลยนะคะ คุณนุชได้คำว่าคิดแล้วค่ะ นี่ไงคำว่าคิดค่ะเด็กๆเขียนตามรอยด้วยนะคะ คุณนุ่นยกตัวอย่างให้เฉยๆนะแต่เด็กๆจะต้องเขียนทุกอย่างเลยนะคะ ต่อไปค่ะ พี่สาวคนนี้เขาทำอะไรเอ่ย รอยยิ้มช่างสวยจัง อ่ายิ้มนั่นเองค่ะ ยอ อี มอยิ้ม ไม้โท ยิ้ม ยิ้ม เด็กๆลองยิ้มสิคะ อ่ายิ้มสวยกันเลยทุกคนยิ้มสวยมาก อ่าเราก็จะมาเขียนคำว่ายิ้ม นะคะ ลงในบรรทัดค่ะ คุณนุ่นจะยกตัวอย่างคำว่ายิ้มนะคะมียอยักษ์ สระอิ ไม้โท มอม้า นะคะ หรือจะเขียนยอยักษ์สระอิมอม้าแล้วไม้โทก็ได้ค่ะ ยออิมอยิ้มไม้โทยิ้มนะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าตัวอะไรเอ่ยชอบกินกล้วยชอบกินผลไม้ อ่า ชอบปีนป่ายอยู่ไม่นิ่งเลย นี่ตัวอะไรนะ ลิงค่ะ เก่งจังเลยอ่าเรามาสะกดคำว่าลิงกันนะคะ ลอ อี งอ ลิง ลอ อี งอ ลิง คำว่าลิงนะคะ คำว่าลิง ลิง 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 ที่เด็กๆจะต้องเขียนนะคะ ที่เด็กๆจะต้องคัดตามนะ ต่อไปคนรู้จะเขียนนะคะคำว่าลิง ลอลิง สระอิ งองู ลอลิง สระอิ งองู ลิง คำว่าลิงนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ การบ้านวันศุกร์ มีนิดเดียวเองนะคะ คนนุ่นรู้ว่าเด็กๆทำได้ และทำเก่งกันด้วย เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านให้คุณนุ่นนะคะ อ่า อย่าลืมเขียนชื่อและนามสกุลด้วยนะ ต่อไปค่ะ หลังจากที่ ภาษาไทยเสร็จไปแล้ว เรามาต่อกันด้วยวิชาคณิตศาสตร์กันเลยนะคะ อ่า เด็กๆคะ ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดอันเนี้ย เราจะต้องนับเลขกันก่อน เหมือนเดิมค่ะ ชูมือขึ้นมาค่ะ วันนี้เราจะนับหนึ่งถึงห้าสิบนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเรามานับนิ้วมือพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ เอ๊ะ ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ คนเก่ง อ่า ต่อไปนะคะ เราจะนับลด ก็คือนับถอยหลังนะคะ จาก ยี่สิบ ไปหาศูนย์นะ อ่า เราแบมือไว้ค่ะ พร้อมนะคะ พร้อมแล้ว เรามานับลดกันค่ะ ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แน่ เก่งกันมากเลยค่ะ เริ่มนับกันเป็นแล้ว เริ่มคล่องแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ หลังจากที่เรานับเสร็จแล้วทุกครั้งเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันใช่ไหมคะ อ่าอย่าลืมทำการบ้านนะ จะได้ส่งวัน อาทิตย์หน้านี้แล้วนะคะ คุณนุ่นจะแจ้งให้คุณพ่อคุณแม่อีกอีกทีหนึ่งนะคะว่าโรงเรียนจะเปิดวันที่เท่าไหร่ยังไงนะคะคุณพ่อคุณแม่ขา อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ให้เด็กๆนะคะ อุปกรณ์ในที่นี้คือบางท่านที่ยังเตรียมอุปกรณ์มาไม่ครบนะคะส่วนท่านที่ครบแล้วก็ไม่ต้องเตรียมนะคะ เด็กๆมาดูค่ะ นี่ไง แล้วอย่าลืมรวบรวมใบงานส่งให้คุณนุ่นด้วยนะคะวันไหนที่เด็กๆมาโรงเรียนขอความกรุณาคุณพ่อคุณแม่รวบรวมชิ้นงานใบงานที่เด็กๆได้ทำที่บ้านนะคะเอามาส่งให้คุณนุ่นที่โรงเรียนด้วยนะคะโอเคไหมคะเด็กๆอ่า ดูค่ะการบ้านคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ จะได้เขียนนะเด็กๆเห็นไหมเอ่ย เลขหนึ่ง ถึงห้าสิบนะคะ แต่ละแถวจะมีอยู่ละสิบนะคะแถวละสิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ อ่าแต่ละแถวนะคะเด็กๆจะต้องเริ่มจากเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเหมือนเดิมเลยค่ะจากนั้นก็สิบเอ็ดไปจนถึงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดไปถึงสามสิบ สามสิบเอ็ดไปถึงสี่สิบ สี่สิบเอ็ดไปถึงห้าสิบนะคะ อ่า ต่อไปค่ะข้างล่างเลขไทยเลขไทยก็ต้องเขียนนะคะ เราจะต้องเขียนเลขไทยด้วยนะ หนึ่ง ถึงสิบ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเท่านั้นเองค่ะ ไม่เยอะนะคะ เพราะเราฝึกเขียนทุกวันคุณนุ่นเชื่อว่าหนูเขียนได้คล่องและไวขึ้นค่ะ อ่าคุณนุ่นเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆนะคะ วันนี้เราจะมาวาดจำนวนนับเด็กๆดูนะที่มีเท่ากับสิบนะคะ เหมือนกันเลยเลขไทยก็สิบเท่ากันค่ะ คุณนุ่นคิดอยู่ว่าวันนี้คุณนุ่นจะวาดรูปอะไรดี เด็กๆล่ะคะจะวาดรูปอะไรดีที่มีจำนวนเท่ากับสิบนะ ห้ากับห้าเป็นสิบนะคะ อ่าสิบนะคะ อืม คุณนุ่นคิดออกแล้วค่ะ คุณนุ่นจะวาด lollipop ก็คือ อะไรคะ อ่าอมยิ้มนั่นเองอ่าดูนะคะคุณนุ่นขอใช้ปากกานะคะ เราแค่ทำเป็นวนๆอย่างเงี้ย แล้วเราก็ทำเป็นก้านอย่างเงี้ย มันก็ง่ายดีนะเด็กๆ แล้วเราวาดสีเรน เราระบายสีเป็นเรนโบว์ก็ได้ เห็นไหมคะ นี่ อันที่หนึ่งของคุณนุ่นจะประมาณนี้เลย นี่ นี่ค่ะ แต่เราต้องวาดทั้งหมดสิบอันนะคะ กินเยอะเท่านี้ไม่ดีนะ เดี๋ยวฟันผุ สาม สี่ ห้า <coughs> โอ้ยขออภัยค่ะ หก เจ็ด สิบ เดี๋ยวขออภัยนะคะ คุณต้องขอจิบน้ำนิดนึง ถ้าเด็กๆหิวน้ำเด็กๆก็จิบน้ำได้นะ อ่า ตอนนี้เลขอาราบิกคุณนุ่นครบสิบแล้วนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ต่อไปเลขไทยคุณนุ่น ก็ต้องให้มีจำนวนเท่ากับสิบเหมือนกัน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ครบแล้วค่ะเด็กๆ วันนี้จำนวนเท่ากับสิบค่ะ แบบฝึกหัดเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเด็กๆทำทุกวันรับรองหนูทำได้แน่นอน จำนวนของคุณนุ่นก็ครบแล้วนะคะ อย่างละสิบนะคะ ไม่ยากค่ะ คุณนุ่นคิดว่าสนุกดีนะ เป็นการฝึกฝนเราไปในตัวนะคะ ฝึกความอดทนของเรา เราจะได้มีความรับผิดชอบและรู้จักหน้าที่ของตนเองได้ดีขึ้นนะคะ ใครที่สามารถทำได้คุณนุ่นยกนิ้วให้เลยค่ะ อ่า เก่งมากค่ะ สำหรับวันศุกร์นี้ อย่าลืม เด็กๆอ่านทบทวนเสียงด้วยนะคะ ทั้งเสียงพยัญชนะและเสียงสระการนับเลขนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันนะคะ